ทุกคนนะครับผมพบกับบอยอีกแล้วนะครับวันนี้จะบอกว่ามีเรื่องที่ต้องทำครับอยู่ว่างไม่ได้เลยครับต้องหาคอนเทนต์ทำนะครับช่วงนี้คือวันนี้บอยจะพาทุกคนไปปากคลองตลาดครับ ก็จริงๆก็คือเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วครับทุกคนวันนี้ก็เห็นคอนเทนต์คนเขาไปปากคลองตลาดกันเยอะมากบอยก็เลยว่าเออลองไปสักครั้งดูและที่สำคัญคือบอยว่าจะซื้อดอกไม้อะมาแต่งห้องด้วยเพราะว่าตอนนี้ห้องเละมากแล้วก็รกมากก็เลยว่าลองเอาดอกไม้มาแต่งห้องดูซิว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็ ตอนนี้ห้องรก <laughs> จะบอกว่าตอนนี้ห้องรกมากตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบจะประมาณบ่ายสามโมงเราไม่รู้ทันหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าร้านอ่าปากคลองตลาดเนี่ยเขาบอกว่าเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนอืมก็เตรียมของเตรียมอะไรแต่งตัวเสร็จแล้วเราไปเลยดีกว่าอย่ารอช้า ถึงสถานีสนามชัยแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงจะครึ่งแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะหาประตูทางออกเขาบอกว่าประตูทางออกต้องเป็นประตูหมายเลขสี่ซึ่งเราจะต้องหาประตูหมายเลขสี่อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มานะครับ วิแต่ สวยนะ สวยจัง ตอนนี้เดินออกมาแล้วนะครับทางประตูสี่จะเป็นแบบนี้นะทุกคน บอยออกมาประมาณ ห้าโมงจะหกโมงแล้วทุกคนมันก็เลยมืดนิดนึงแล้ววันนี้ไม่มีแสงด้วย เอาจริงๆนะ ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก่อนเพราะว่า <laughs> ไม่เคยมาเลย ออกมาจากสถานีก็ย้อนกลับไปตอนนี้จะเจอตรงสะพานสีขาวให้เราเดินข้ามไปตรงนั้นเนาะ นี่ ให้เราเดินข้ามไปแล้วก็ จะมีตลาดอยู่แถวนี้ เดินไปเรื่อยๆนะเพราะว่าดอกไม้เยอะมากแต่มีคนแนะนำว่าร้านดอกไม้ชื่อว่าร้าน Dee Dee flower อ่ะดีเดี๋ยวจะเข้าไปดูมีต้นไม้ดอกไม้เยอะเลยนะเสือทรงผมก็ไม่ได้เลย นี่ร้านนี้ มันสวยมาก มีจะมีเป็นช่อแบบนี้ด้วยนะครับทุกคนน่ารักเดซี่ น้อยสวยมาก นี่แหละครับทุกคนก็เนี่ย เนี้ย กุหลาบสิบดอกร้อยยี่สิบทุกคนดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่บอยคิดอยู่ว่าบอยจะเอาดอกไม้อะไรไปประดับห้องดี เพราะว่าห้องเราเป็นเหมือนผ้าม่านสีดำแล้วก็ ที่นอนสีดำเราอาจจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นสีขาวแล้วก็เอาดอกไม้ที่มันมีสีสดสีชมพูสีแดงสีขาวเอาไปวางเนาะให้มันดูสดชื่นขึ้น ตอนนี้ก็หาอยู่ว่าจะเอาดอกกุหลาบหรือว่าดอกอะไรดี อาจจะปนๆกันไปนิดนึงเพราะว่านี่ว่ามันมันน่าจะโอเค เพราะว่าดอกไม้ถูกเยอะมากทุกคนดูดิ แล้วเยอะจริงๆนะทุกคนมัน นี่ดอกนี้ก็มี นี่ได้นี้หนึ่ง ได้แล้ว ที่นี่เขาก็จะห่อให้เลยนะครับ จะมีที่ห่อให้เราอย่างนี้ได้เลย คนครับเข้าร้านเดียว เลยเพราะว่าดูรีวิวมาแล้วก็มีคนแนะนำมาก็คือบอยช็อปไปทั้งหมดประมาณสามร้อยแปดสิบบาทได้ดอกไม้สีสวยมากแต่ตอนนี้แสงเริ่มหมดแล้วครับทุกคนก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับไปจัดห้องดูแสงพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้แสงไม่มีแล้วก็เลยว่าจะรอจัดห้องพรุ่งนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็คือเป็นเวลาประมาณแบบหกโมงจริงๆมันมีหลายร้านมากนะทุกคนให้เดินมาดูเรื่อยๆก่อนถ้าสมมติว่าใครถูกใจร้านไหนก็ดูร้านนั้นได้เลยเพราะว่าเหมือนบอยดูรีวิวมาร้านนั้นก็เลยซื้อร้านนั้นไปเลยแต่ว่าอาจจะมีที่ถูกกว่าแล้วก็อุปกรณ์การจัดต่างๆนึกออกปะ ตอนนี้แบตบอยจะหมดแล้วเพราะว่า ใช้แบตเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะกลับบ้านและคงจะกลับห้องแล้วครับทุกคนก็ได้ดอก คาร์เนชั่นดอกสเปรย์เนาะซึ่งซึ่งดอกสเปรย์เนี่ย มันคล้ายกับดอกคาร์เนชั่นมากแล้วก็กุหลาบสีขาวบอยดู reference มาในการจัดก็จะเป็นประมาณนี้แสงไม่มีแล้วนะครับทุกคนบอยก็มาอยู่กลางตรงนี้สะพานตรงนี้มันก็เก๋ดีนะถ่ายกับสะพานซื้อดอกไม้มาถ่ายกับสะพานสะพานโค้งตรงนี้มันก็เป็นวิวที่แบบเออดูเก๋ดีนี่นี่ ทุกคนครับแล้วก็มาต่อกับเพื่อนสาวนะครับที่หมูกระทะนะครับเพราะว่าตอนที่บอยกลับมาตอน บี ที อ่า บี ที เอส ใช่ไหมแล้วก็เพื่อนโทรมาว่าเออเดี๋ยวกินแวะไปกินหมูกระทะก่อนเข้าห้องก็เลยมากินหมูกระทะกับไมกี้นะครับ อุ้ย เสี่ยวมาก
Activator อันนี้เป็น
ก็ถือว่าเสร็จภารกิจแล้วนะครับทุกคนมาก็จัดห้องเรียบร้อยจัดดอกไม้เรียบร้อยทุกคนครับผมน่ารัก ว่างๆก็ต้องหาอะไรทำนะครับผมจริงๆมันก็ช่วยทำให้เราดูแบบอยู่กับตัวเองได้มีสมาธิได้นะครับทุกคนการจัดดอกไม้มันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันและที่สำคัญอ่ะเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วมันก็พามันก็เขาเรียกว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ เออสบายใจเพลินไปกับดอกไม้พวกนี้ได้เห็นไหมทุกคนมันก็สวยน่ารักดีนะก็เพื่อนๆคนไหนนะครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บอยด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าวันนี้ เพิ่งตื่นเลยนะครับหน้าแบบ ไม่ได้ล้างเลยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวบอยจะพาไปทำอะไร อย่าลืมติดตามกันนะครับส่วนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย